เลขที่7ครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายพงษ์ศักดิ์ผลเกตเลขที่8ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวลดาพร ชื่นชมหลวงเลขที่ 30 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิรพัฒน์ ตาอัศราธรเลขที่ 20 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัชราบัวใหญ่เลขที่ 19 ค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอการทดลองที่ 9.4 นะคะ การทดลองผลของความเข้มข้นของสารต่อสมดุลค่ะ จุดประสงค์การทดลองนะคะ 1. ทำการทดลองเพื่อศึกษาผลของความเข้มข้นต่อภาวะสมดุลของระบบได้ค่ะ 2. อธิบายการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในระบบเมื่อเพิ่มหรือลดความเข้มข้นของสารตั้งต้นนั้นได้ค่ะ
สารเคมีและอุปกรณ์นะคะ สารละลายกรดไฮโดรคลอริก 0.02 โมลต่อ dm กำลัง 3 ปริมาณ 1 cm กำลัง 3 ค่ะ สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ 0.02 โมลต่อ dm กำลัง 3 ปริมาณ 0.5 cm กำลัง 3 ค่ะ น้ำดอกอัญชัน ปริมาณ 3.0 cm กำลัง 3 น้ำกลั่น 0.5 cm กำลัง 3 หลอดทดลองขนาดเล็ก 3 หลอด หลอดหยด 4 อัน กระบอกตวงขนาด 10 cm กำลัง 3 1 อันค่ะ
วิธีการทดลองนะคะ 1. ใส่น้ำดอกอัญชันในหลอดทดลอง 3 หลอด หลอดละ 1.0 ml หรือ 20 หยด 2. จากนั้นเติม HCl 0.02 โมลต่อลิตร หลอดละ 5 หยด 3. หลอดที่ 1 เติมน้ำกลั่น 5 หยด ผสมให้เข้ากัน แล้วบันทึกสี 4. หลอดที่ 2 เติม HCl 0.02 โมลต่อลิตร 5 หยด ผสมให้เข้ากันแล้วบันทึกสี 5. หลอดที่ 3 เติม NaOH 0.02 โมลต่อลิตร 5 หยด ผสมให้เข้ากันแล้วบันทึกสี 6. เปรียบเทียบสีของสารละลายหลอดที่ 2 และ 3 กับหลอดที่ 1 7. สังเกตสีของสารละลายทั้ง 3 หลอดอีกครั้ง เมื่อผ่านเวลาไป 1 นาที 8. บันทึกผล
ผลการทดลอง หลอดที่ 1 สารที่เติมน้ำกลั่น หลังเติมสาร สีเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง วางทิ้งไว้1นาที สีเหมือนหลังเติมสาร หลอดที่ 2 สารที่เติม HCl สีมีการเปลี่ยนแปลง สีเข้มขึ้นและออกสีม่วง วางทิ้งไว้1นาที สีเหมือนหลังเติมสาร หลอดที่ 3 สารที่เติม NaOH หลังเติมสาร สีมีการเปลี่ยนแปลง สีเข้มขึ้น และออกสีเขียว วางทิ้งไว้1นาที สีเหมือนหลังเติมสาร
สรุปและอธิบายผลการทดลองนะครับ จะสังเกตได้ว่าเมื่อเติมน้ำดอกอัญชันทั้ง 3 หลอด แล ใส่ HCl ทุกหลอด พบว่าทุกหลอดสีออกม่วงๆอ่อน และหลังจากนั้นเติมน้ำกลั่นลงไปในหลอดที่ 1 สีไม่มีการเปลี่ยนแปลง และเมื่อผ่านไป 1 นาที ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ส่วนหลอดที่ 2 ที่เติม HCl ลงไปเพิ่ม มีสีที่เปลี่ยนแปลงไป สีเข้มขึ้น และออกสีม่วง เมื่อผ่านไป 1 นาที พบว่าสีเหมือนหลังจากการเติม HCl หลอดที่ 3 ที่เติม NaOH ลงไปเพิ่ม ว่าสีเข้มขึ้นออกสีเขียว และเมื่อผ่านไป 1 นาที สีเหมือนเดิมกับตอนที่เพิ่งเติม NaOH ขอบคุณครับ